ฝากคนอื่นทำบุญเราจะได้บุญไหม การทำบุญคือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม เป็นการบำเพ็ญทาน ศีลภาวนา หรือการเจริญกุศลอื่นๆ เพื่อขัดเกลากิเลสชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ และสร้างคุณงามความดีให้แก่ตนเองและสังคม การทำบุญนั้นมีหลายวิธี ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การปฏิบัติธรรม การตักบาตร การถวายสังฆทาน การทำบุญตามประเพณี การบริจาคเงินให้กับวัดหรือองค์กรการกุศล การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การทำความดีเพื่อผู้อื่น ฝากคนอื่นทำบุญได้บุญไหม หากผู้ที่มีจิตใจอยากทำบุญช่วยเหลือ แต่ไม่มีเวลาไปยังสถานที่นั้นๆด้วยตนเอง และเกิดสงสัยว่าถ้าร่วมบริจาคปัจจัยไปจะยังคงได้บุญอยู่หรือไม่ ในเรื่องนี้พระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์หลวงพ่อโกวิทเจ้าอาวาสวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมา ได้ตอบข้อสงสัยนี้ในรายการธรรมะ 4.0 ทางช่อง YouTube ธรรมะทำไมระบุว่ามีทั้งฝากทำบุญได้และฝากทำบุญไม่ได้เช่น การรักษาศีล การสวดมนต์ การนั่งสมาธิไม่มีใครสามารถทำแทนตัวเราได้ แต่หากเป็นบุญบริจาคหากเราไม่สะดวกไปช่วงเวลานั้นก็สามารถฝากไปทำบุญได้ เพื่อนำทรัพย์นั้นไปสู่เป้าหมาย บุญก็สำเร็จได้เช่นกัน แต่ควรเลือกคนที่ไว้ใจได้ ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ และขอให้ผู้รับฝากทำบุญด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะทำบุญให้สำเร็จ สิ่งสำคัญในการทำบุญคือการมีจิตที่เมตตากรุณา และตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น หากมีจิตที่บริสุทธิ์การทำบุญในรูปแบบใดก็ย่อมได้ผลดีเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SANOOK.COM อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ